เบลล่าตอบประเด็นถูกจิ้นไบรท์หลังมีรูปคู่ญี่ปุ่น สถานะหัวใจยังโสด
สนับสนุนโดย แป้งพัฟออนอนง Perfect Powder แป้งนางงามผสมรองพื้น ตบ จบ สวยในครั้งเดียว ต้องแป้งพัฟออนอนง Perfect Powder mayahotnewsupdate
หลังจากมีรูปคู่ทริปญี่ปุ่นระหว่างนางเอกเบลล่าราณีกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างไบร์ทวชิรวิทย์นะคะ ก็มีกระแสจิ้นทั้งคู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีผลงานการแสดงหนังร่วมกันค่ะ อย่างหนังเรื่อง Congrats My Ex รุ่นรักป่วนกวนแฟนเก่า จนทำให้หลายคนนะคะจิ้น เพราะว่าเคมีเข้ากันเข้ากันค่ะ อดสงสัยไม่ได้นะคะว่าทั้งคู่จะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากกว่าเพื่อนร่วมงานหรือไม่ค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมค่ะ มีโอกาสได้สัมภาษณ์ถามเบลล่าถึงประเด็นนี้ ที่งานแถลงข่าวเปิดตัวเบลล่าราณีแคมเปญพรีเซนเตอร์ซอสปรุงอาหารแม็กกี้คนล่าสุดณลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ใช่ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนังด้วยที่ทำให้แบบทุกคนชวนคิด แต่ว่าเอาจริงทริปนั้นคือได้เจอกันวันนั้นวันเดียวเลยค่ะ บังเอิญว่าเราได้ไปที่ เอ่อ ตรงที่เป็นลานสกี แล้วพายุหิมะเข้าพอดี แล้วเบลก็แบบทิศทางที่เบลยืนอะเหมือนแบบเหมือนลมมันเข้าหน้าเบลอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบก็พยายามเหมือนช่วยๆกันว่าเออแบบจะทำยังไงดี เพราะว่าถ่ายรูปไม่ได้ลืมตาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีแบบช็อตช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีแบบนิดหน่อยเวลาที่เออเดี๋ยวจะมีงานหรือว่ามีอะไรที่แบบจะต้องตกลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คุณย่าคุณยายเป็นแฟนคลับค่ะ ก็ดูละครก็เลยไบร์ทก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวหลังจบงานถ่ายรูปกับที่บ้านได้ไหมเบลก็บอกได้สิมาเลย ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้ว
อา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามไม่ได้เจอค่ะ
อา
ไม่ได้คุยส่วนตัวเลย คุยแต่เรื่องงาน โสดค่ะ
สนิทไหมคะพี่เบล
โอ๊ยสนิทค่ะ
อา อะไรแบบเนี้ย มันมีเข้ามาบ้างยังพี่เบล
คือก็เข้าก็มีเข้ามานะ แต่ว่าก็ยังคุยกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีอะไรที่มันมากเกินไปแบบกว่าเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
อาๆ
คืออยากให้แบบถ้าคุยกับใครจริงๆก็อยากแบบทำความรู้จักกันก่อนมากกว่าก็คือไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
เรา เรา
มันก็แล้วแต่ว่าแบบจังหวะหรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าถ้ามันจะใช่ถึงงานยุ่งแค่ไหนมันก็อาจจะใช่ก็ได้
อา
ก็อยากแต่ก็อยากมีแบบที่มันมีความสบายใจด้วยอย่างเงี้ย มันคือเป็นการที่แบบมันต้องแมตช์กันน่ะเราว่านะแบบเหมือนคุยกันรู้เรื่องมีความคิดเห็นอะไรที่แบบไปในทิศทางเดียวกันหรือแบบมีความชอบมีอะไรที่แบบเหมือนกันคล้ายกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ยังไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษแบบรู้จักกับพี่ก้องห้วยไร่กับน้องเบลที่เป็นแฟนพี่ก้องอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนมี โอกาสก็ได้ไปค่ะเอ่อให้กำลังใจด้วยแล้วเรามองว่ามันเป็นงาน festival อะเนาะเราก็เราเป็นลูกหลานคนอีสานเหมือนกันแล้วก็ไปเหมือนแบบเหมือนเพื่อ support แล้วก็อยากไปดูบรรยากาศอยากไปอะไรอย่างนี้ด้วยแหละรวมถึงพาคุณแม่ไปด้วยก็แบบมีทริปไหว้พระอย่างนี้ด้วยค่ะใช่ใช่ค่ะรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนงานหมู่แล้วก็มีเหมือนมีเฮียโน้ตเป็นแบบจุดเชื่อมอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งอยากจะแบบเหมือน support แล้วก็อยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ด้วยอย่างเงี้ย